สวัสดีค่ะ กลับมาพบเหมือนเดิมเลยนะคะ ชมพู่ก็จะมารีวิวนะคะ การแพ็คสินค้านะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ดีคอนแทค ดีบูนะคะ มีการแพ็คพร้อมจัดส่งให้ลูกค้าทุกๆบ้านนะคะ ตอนนี้เรานะคะก็รอรถนะคะมารับสินค้าที่บ้านนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศของเรานะคะ มีการแพ็คสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มียอดสั่งซื้อนะคะ ทั้งหมดนี้จำนวนนะคะ100กว่าบ้านเลยนะคะ สินค้าของเราจะมีนะคะตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการนะคะ ฟื้นฟูนะคะ ทุกปัญหาสายตาเสื่อมนะคะ ตาพร่าตามัวตาต้อทุกชนิดนะคะ สายตาสั้นสายตายาวนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวดีบูนนะคะ ชนิดผงแก้ปวดข้อปวดเข่าเข่าเสื่อมนะคะ ปวดสะโพกชาร้าวลงขานะคะ สามารถทานตัวดีบูนตัวนี้ได้เลยนะคะ เห็นผลดีมากๆค่ะ นี่เลยนะคะ ค่ะสินค้าเรานะคะมีการทำแพ็คเรียบร้อยรอจะส่งให้ลูกค้าทุกๆบ้านนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มีอาการนะคะ หรือต้องการสั่งซื้อสินค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนี่เลยนะคะ ก็จะเป็นรีวิวนะคะ การแพ็คสินค้าของเรานะคะ ลูกค้าสั่งซื้อเยอะมากๆค่ะ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะ จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะสินค้าของเรานะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆบ้านนะคะ สินค้าของเรานะคะจะมีอยู่2ตัวนะคะ ตอนนี้นะคะ ดีคอนแทค กับดีบูนนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือมีอาการดังกล่าว หรือต้องการปรึกษาสามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ